Start รี Stop Limit.
สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้ก็พบกันในยามค่ำๆนะครับ2 ทุ่ม กว่านะครับ ใกล้จะ2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็วันนี้ว่างก็เลยมาพบกัน สักเล็กน้อยนะครับ ในการ live broadcast นะครับในครั้งนี้นะครับ ก็ วันนี้ นะครับ ก็มีทิปดีๆมาฝากแน่นอนนะครับ พบกับผมจันทบอลเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆไป คลายเครียดนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ บางท่านนะครับ อยากจะตีกลองนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหาโปรแกรมตัวไหนนะครับ มา วันนี้ไปเจอ โดยบังเอิญนะครับใน Blind Help นะครับ ก็เลยเอามาทดลองดูมันก็ คลายเครียดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในการ ตีกลองนะครับ ถ้าใครอยากจะตีกลองก็ต้อง ดูคลิปนี้นะครับ ลิงก์ อยู่ในใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ สามารถไป คลิกเพื่อดาวน์โหลดได้นะครับ หรือจะเข้าไป <coughs> ขออภัยนะครับ หรือจะเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์ ของ Blind Help ก็จะได้รายละเอียดมากกว่านั้นนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะ พาไปนะครับ ดาวน์โหลดก่อนนะครับว่า เราดาวน์โหลดอย่างไรนะครับ ก็ ไปกันเลยนะครับ ผมกด Windows M มานะครับ ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ผมใช้ Windows 11 Pro นะครับ ร่วมกับ NVDA และ PPA ตาทิพย์นะครับ
Desktop แอป
ก็
เบรก
ผมจะเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ
บอทได้40
ผมเอา
บอลโอค่า20คีย์บอร์ดเบรก4
Brave นี่แหละครับ
แท็บใหม่สปินเดลมัน
ก็หลังจากที่ท่าน
ไลน์เมสวีวอดดัช
คลิกลิงก์นะครับ ที่เพื่อนๆคลิกลิงก์ที่ผมให้มาในใต้ คำอธิบายนะครับ คือใต้ description นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะข้ามการเข้าขั้นตอนเลยนะครับ เพราะว่าผมได้วางลิงก์แล้วนะครับ หลังจากคลิกเข้ามานะครับ ก็ ไปอ่านรายละเอียดเขาซะหน่อยนะครับ กด H
ได้เฮลโปรเจกต์ Search for Menu Drum Machine 3.0 วงเล็บเปิด
Drum Machine นะครับ 3.0 นะครับ อันนี้คือโปรแกรมของ ที่เราจะไป เล่นแบบคร่าวๆกันนะครับ ก็ กด H มาครับ
Features colon
Feature นะครับคือ feature ก็คือมีอะไรบ้าง feature มีอะไรบ้างก็สามารถเลื่อน อ่านได้นะ
D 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 O D F
ครับ นี่ครับ
60 D samples in wave format have that red D B D play in the program E dot G testing hit what dash W open the machine and enjoy yourself.
อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่อยากจะอ่านรายละเอียดนะครับ หรือเพื่อนๆไม่อยากจะอ่านรายละเอียดก็กด H Hotel มาได้เลยครับ
How to use
กดมา
D F colon
กดมาเรื่อยๆ
Download colon
นี่ครับดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา
Download Drum Machine วงเล็บเปิด 61.2 MB วงเล็บปิด
นะครับ ก็ลิงก์นี้เลยครับ ก็ 60 กว่าเมกนะครับ เมื่อเพื่อนๆ Enter เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ Google Chrome นะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดให้โดยอัตโนมัติถ้าไม่ได้ไปตั้งค่าเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ถ้าใช้ Brave เหมือนผมที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะให้เซฟก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ แต่ถ้าท่านแท็บไปหาเซฟเลยแล้วก็ Enter เขาก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ IDM หรือ Internet Download Manager นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็จะไปโหลดทางด้านใช้ IDM นะครับ <coughs> เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ Alt F4 ออกไปนะครับ
Desktop
ส่วนผมได้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมีbackground บ้างนะครับ เพราะว่าไมค์ตัวนี้ดูดดีซะเหลือเกินนะครับ ก็เมื่อดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปหาดาวน์โหลดเลยครับ
Admin 1 off
ผมเข้าไปที่ดาวน์โหลด
Doc down icon
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Brave หรือใช้ Chrome ในการดาวน์โหลดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมใช้ IDM หรือ Internet Download Manager นะครับ ผมก็ต้องเข้าไปหาคำว่า Compress นะครับ
Compress 13 off
เข้าไป
Icon with Drum Machine 3.0 c dot
<coughs> ขออภัยนะครับ นี่ก็จะมี
Drum Machine 3.0 c 1
Drum Machine zip อยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ extract หรือแยกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ ส่วนผมแยกแล้วนะครับ ผมก็จะไปหาคำว่า
DM 3.0 20
ก็จะมี DM 3.0 นะครับ อันนี้แหละครับ เป็นชื่อย่อของ Drum Machine นั่นเองนะครับ เมื่อเราเจอคำว่า
With DM 3.0 21 off
ผมแยกไฟล์ไว้แล้วนะครับ ก็เข้าไปตรงนี้เลยครับ
Icon with กองทางโอ
แล้วก็จะมีหลาย ๆ อย่างมากมายนะครับ เราสำรวจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
dm.exe 2 off 6
อันนี้ในสิ่งที่ต้องเข้าไปเล่นนะครับ
Read.txt 3 off
read ก็คือ คู่มือหรืออะไรต่างๆ วิธีการเล่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอ่านแบบคร่าวๆได้นะครับ
Blind Home Page 4 off 6
อันนี้ก็คือ By Help Homepage ก็คือเป็นเว็บไซต์ของเขาเว็บไซต์ของ By Help ที่เอาโปรแกรมนี้มานะครับ อันนี้ให้เครดิตเขาซะหน่อย
Get more software off 6
Get more software อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
Sub 6 off 6
Sound นะครับ ถ้าท่านอยากจะรู้ว่ากลองมีกี่ชุดอะไรต่างๆ ก็เข้าไปดูใน Sound นี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ เรา จะมาเล่นแล้วนะเราก็กดตัว D ไป
dm.exe soft
DM พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะมี intro นะครับมาให้เราด้วยนะครับ ลองดูก็ได้
Drum Machine Party and Rock Drum in
นี่ครับ
Wanna play drums, but don't wanna VST. Here's a drum machine.
อ้าวแล้วเราจะหยุดได้ยังไง ล่ะ
Drums will be free.
กด Ctrl ครับ
Samples,
หรือ กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ
keys, and the feeling.
A B C D ก็ได้
Fingers it's all what you need to create those things.
อย่างผม กด Ctrl ครับ หยุดแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้เราจะตีได้ยังไงเราจะตีกลองได้ยังไงเราจะเล่นได้ยังไงนะครับกด ปุ่มแถว A B C D หรือ เลขตั้งแต่เลข1ถึงเลข0หรือ Enter อะไรต่างๆแถวๆนี้ นะครับ เป็นชิ้นกลองทั้งนั้นนะครับนี่ครับอันนี้เป็น นี่เป็น A นะครับ นี่ครับ นี่ อะไรประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนชุดกลองได้ด้วยนะครับเราสามารถเปลี่ยนชุดกลองด้วยอ้อลืมบอกไปนะครับไอเสียง control ที่ขึ้นตอนที่เรา enter เนี่ยจะมีอยู่2เพลงก็สลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนั้นแหละครับ นะครับจะมีอยู่2เพลงนะครับ บางทีเราปิดออกมาแล้วเราเข้าใหม่อาจจะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง แล้วเราปิดอีกก็อาจจะเป็นเพลงเดิม อย่างนี้นะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับก็สลับไปสลับมา เราสามารถเปลี่ยนชุดกลองได้ด้วยอันนี้เป็นชุดกลองน่าจะเป็น ชุดกลองอะไรร็อกอะไรไม่รู้นะครับ ลองเลข1นี่ ครับ enter เลย นี่ครับ อันนี้ปุ่ม backspace ครับ อันนี้ backslash นะครับ อันนี้ dot หรือจุด ก็จะอยู่ตามแถวแถวตามตัว A ตัว B อะไรประมาณนี้นะครับ W อะไรใช่หมดนะครับ แม้กระทั่ง Space Bar แล้วก็ alternate ซ้ายขวา อันนี้ alternate ขวา อันนี้ alternate ซ้าย นะครับ control ทางด้าน ซ้าย control ทางด้านขวา นะครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ้าวทีนี้เราจะเปลี่ยนชุดกลองได้ยังไงกด F2 ครับ
Drum Machine ราคา has drum in use.
อันนี้ลองเคาะดูครับนี้
Let's go. Let's go. Let's go. Hey. Let's go.
ก็คลายเครียดไปนะครับสำหรับใครที่ไม่มีอะไรทำหรืออาจจะ บางท่านอาจจะไปประยุกต์เอาอย่างอื่นมาใช้แทนอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับมีอีกไหมมีครับกด F2 ไปนะครับ
Drum Machine drum hit นิฟวงเล็บเปิดบาลานซ์วงเล็บปิด drum pad in use
มีอีกไหมลองเปลี่ยนอีก F2 ไปเรื่อยๆครับ
Drum Machine drum sub drum pad in use
นี่ครับ
Wave up your hands, your hands, your hands, your hands. Wave up your hands, wave up your hands. The beat, the bass, the beat, the bass, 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 bass.
อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วาดภาพไปนะครับ แล้วก็จะมี เปลี่ยนอะไรไหมมีไหมมี
Drum Machine GarageBand drum hit นิฟ drum pad in use
อัน นี้ GarageBand อะไรสักอย่างนะครับ ทีนี้เราจะย้อนกลับมาได้ยังไงกด F1 ครับ
Drum Machine drum sub drum pad in use
มาแล้วครับ
Wave up your hands, wave up your hands. It's gone. Wave up your hands, wave up your hands. Beat, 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 the beat, the bass, and the party is gone.
นะครับก็สามารถกลับมาได้ แล้วเรายังสามารถ control อะไรได้บ้างมีนะครับ ถ้าสมมุติเรากดปุ่ม ลูกศรนะครับลูกศรซ้ายนะครับลองเอาลูกศรขวาก่อนดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นการปรับ pitch นะครับของกลองทุกชิ้นนะครับ นี่ครับ หลังจากเราวางมือก็จะเป็นเสียงปกตินะครับตรงข้ามถ้าเป็นลูกศรซ้ายล่ะ อ้าว ถ้าเรากดค้างไว้นะครับต้องกดค้างเท่านั้นนะครับแล้วก็ลองกดตัวเมื่อกี้ดู ก็จะเป็น snare เสียง ใหญ่นะครับ นะครับ นะอันนี้ผมวางแล้วนะครับ แล้ว ถ้าลูกศรขึ้นลงล่ะเป็นการ เพิ่มเสียงดังเบาของกลองนะครับอย่างเช่น นี่ครับ อันนี้ผมเพิ่มลูกศรขึ้นนะครับ ส่วน Home End ก็เหมือนกันนะครับก็ไปอย่างรวดเร็วเนี่ยถ้ากดตัว End นะครับก็จะไม่มีเสียงเพราะว่ามันเบาจน 0% นะครับกด Home ก็จะเป็น 100% Page up Page down นะครับก็จะเป็นการเพิ่มเสียง เป็นการเพิ่มเสียงอะไรนะเป็นการเพิ่มเสียงทีละเยอะๆแต่ไม่ถึงกับว่าอันนี้นะครับ ครับน้องปีโป้ก็ทักทายมาแล้วนะครับตอนนี้ นะ
Drum Machine ดัฮิต
นะครับ ก็จะเป็นว่านะครับ <coughs> มันก็จะสามารถคลายเครียดได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะครับก็ถือว่าเป็นของเล่นชิ้นใหม่นะครับมาพร้อมกับเสียง เจ้าปีโป้ทักทาย สบายดีมานะครับก็ ถือว่าขออภัยนะครับในความ ไม่สะดวกนะครับในการฟังนะครับ ก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเท่าที่
DN 3.0 icon วิต้อง
คู่มือเขาบอกเมื่อกี้ผมปิดออกละการที่จะปิดออกก็ เราสามารถกด Escape ย้ำๆออกได้นะครับ กด Escape ทีหนึ่ง ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ ลูกเล่นของเขาอีกต่างหากนะครับต้องกดย้ำอีกทีถ้าจะออกแล้วลองเข้าใหม่อีกทีหนึ่งดิ
Drum Machine
นี่ครับก็จะเป็น
DN 3.0 icon
อันนี้อีกทีหนึ่ง
Drum Machine ดัฮิต Drum Machine ดัฮิตวงเล็บเปิดบาลานซ์วงเล็บปิด
อันนี้ก็จะเป็น control แบบเมื่อกี้
W
นี่ครับ
DN 3.0 icon
ก็ กดอีก
Wanna play drums,
Drum Machine ดัฮิตฮิตวงเล็บเปิดบาลานซ์วงเล็บ ปิด
but don't wanna VST.
W
อันนี้กด Escape ก็เป็นการหยุด เพลงหรือเราจะกดส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นการหยุด control ที่ เพลงที่เขาเล่นนะครับแล้วก็ใช้ได้เต็มที่เลย ถ้าเรากดอีก
DM 3
ออกนะครับ ก็จะเป็นการออกนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านดูคร่าวๆนะครับ เขาบอกว่าเขาสามารถ ให้เราสร้าง ชุดกลองได้เองด้วยนะครับ ก็ลองดูว่าเพื่อนๆสามารถไปสร้างได้อย่างไรนะครับ ในสร้างนี่ผมเดาว่ามี 2 กรณีกรณี แรกนะครับ ก็คงจะเป็นสร้างอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดใหม่เลย นะครับ อีก ที่2นะครับทางเลือกที่ 2 ก็จะเป็นการที่เรา มีชุดกลองแล้วก็เอาไปแทนที่ตัวเดิมนะครับ อันนี้นะครับอย่างไหนที่จะเป็นไปได้มากกว่า ก็ลองเอาไปใช้แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมทราบด้วยนะครับ
Desktop
เอาละนะครับ
Stop.
ผมนะครับ จันทบอลเพื่อนไอทีก็ต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สุขภาพดีเงินทองมีไม่ขาดจงเป็นของ ท่านที่มารับฟังรับชมทั้ง YouTube ช่องเพื่อนไอทีและบริการ 1414 plus นะครับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ สามารถไปติดตามกันได้นะครับ วันนี้ ผม จันทบอลเพื่อนไอทีก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ